เครื่องประดับแบรนด์ณิชานะคะ วันนี้ก็มาในลุคของการใส่แว่นเป็นผู้หญิงสไตล์เซ็กซี่นะคะ อันนี้เป็นชุดที่เป็น เครื่องประดับมุกนะคะ เหมาะกับผู้หญิงที่ผมยาวนะคะ ที่จะใส่ หัวที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่แว่นนะคะ ส่วน สร้อยมุกนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ จะปรับให้เป็น สั้นหรือยาวก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะดูสไตล์นะคะ การแต่งตัวของแบรนด์ณิชานะคะ วันนี้ นี่นะคะ ข้อมือเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ สร้อยข้อมือด้านนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นให้ดูนะคะ ก็วันนี้นะคะน้องก็มา ดูว่าเครื่องประดับที่เหมาะสมนะคะ อันนี้เสื้อสีขาวเสื้อยืดธรรมดานะคะ พอใส่คุณใส่เครื่องประดับนะคะ ใส่จิวเวลรี่ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะทำให้คุณดูดีนะคะ หุ่นนะคะ ก็มันจะทำให้เราดูเซ็กซี่นะคะ ดูรู้สึกว่าเราสวย naughty นะคะ นิดหน่อยมีความ สวยงามมีเสน่ห์แล้วก็แอบซนเล็กๆนะคะสำหรับสาวที่ จะไปทะเลนะคะ หรือว่าชุดลำลองไปช้อปปิ้งหรือว่าไปทานข้าวไปกินกาแฟที่โรงแรมนะคะ หรือว่าเป็นนัดทานข้าวกับเพื่อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ชุดนี้ก็จะเหมาะมากนะคะ ของน้องก็วันนี้มาเสื้อขาว สไตล์ประดับมุกนะคะ แล้วก็หรือว่าสะดวกก็คือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้มันสั้นนะคะ แล้วก็ ทำให้มันยาวขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ สไตล์แบบนี้นะคะ ก็ นี่แหละค่ะ แบรนด์ของณิชากรนะคะ ก็ทำให้ผู้หญิงสวยนะคะ แต่งตัวกิ๊บเก๋วันนี้วันศุกร์น้องก็จะไปช้อปปิ้งนะคะ ก็จะไปทำงานลงพื้นที่มาแล้วนะคะ ไปตลาดมาแล้วเมื่อเช้านี้ ถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ วันนี้ก็จะมีการทำธุรกิจแล้วก็การเซ็นสัญญา แล้วก็มีนัดทานข้าวนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กรุงเทพนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็ติดต่อมาได้ นะคะ คุยให้คิดกับณิชากรที่น้องทำคลิปทุกวันวันนี้วันที่ 26 แล้วนะคะ กับการออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ อารมณ์ดีมีความสุขนั่งสมาธินะคะ ตอนนี้ทุกคนถ้าจะมีสติต้องนั่งสมาธิทำอย่างไรให้เราอยู่กับสถานการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วทำให้เราสามารถที่จะไปกับมันได้เดินกับมันไปต่อได้เข้าใจและปรับตัวกับสถานการณ์นะคะ การเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นนะเกิดขึ้นณตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณจะทำยังไงต่อไป การเลือกก็คือการตัดสินใจ decision นะคะว่า what is the best of your choice ก็คือ ทางเลือกที่ดีที่สุดของคุณ คืออะไร ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือ for your life นะคะ คือ destination หรือว่า target หรือว่าเป้าหมายของคุณ objective ของคุณเนี่ย การตัดสินใจทางการเมืองหรือว่า ของชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพหรือว่าการตัดสินใจทางการเมืองตอนนี้นะคะ มันจะขึ้นอยู่ว่าชีวิตคุณจะมี เส้นทางที่คุณวางแผนว่าคุณจะเดินเส้นทางไปเส้นทางไหนนะคะ มันก็จะได้รับผลในเส้นทางนั้นไม่ว่าระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะ ถ้าหางเสือดีนะคะ พาไปในทิศทางที่ถูกนะคะ มันก็จะประสบความสำเร็จมีความสุข แต่ถ้าเป็นความสุขแค่ชั่วคราวนะคะ แต่ความทุกข์ระทมจะมาในขั้นตอนที่ยาวกว่า ก็แนะนำว่าให้คิดแล้วก็มีสติทำ pro and con นะคะ ว่าอันนี้ดีข้อดีข้อเสียของการตัดสินใจทางเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะแล้วชีวิตเราจะดำเนินต่อไปมีปัจจัยบวกปัจจัยลบยังไงบ้าง ที่เราจะตัดสินใจทางการเมืองว่า เราจะยังไงต่อไป เพราะว่าหลายๆคนนะคะ ก็ถามกันแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เราจะยังไงดี เพราะว่าการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่การเมืองปกตินะคะ สถานการณ์การเมืองมันไม่ปกติ เพราะฉะนั้นใครจะต้องทำอะไรบ้างก็ขึ้นอยู่กับหน้าที่ของคนคนนั้น แล้วก็ความชอบของคนนั้นๆเลยนะคะ ว่า คุณเลือกแบบไหนล่ะ คุณชอบแบบไหนคุณก็ทำแบบนั้น แล้วก็เมื่อคุณเลือกตัดสินใจอะไรแล้ว คุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณตัดสินใจด้วยนะคะ การทำงานเราก็ต้องเลือกคนที่เขาทำงานเป็นทีม หรือว่าทำงานกับเราได้มีความสุข ถ้าเราเป็นคนแบบไหนเราก็ควรจะอยู่กับคนแบบนั้นนะคะ แล้วก็บุญเสมอกัน หรือว่าอยู่กับนักปราชญ์อยู่กับผู้ใหญ่นะคะ ก็จะปกป้องเราได้นะคะ ไม่เจ็บตัวง่ายๆนะคะ การเมืองตอนนี้นะคะ มันจะทำให้คนนะคะ เจริญก้าวหน้าพุ่งไปเลยนะคะ รัฐบาลครั้งนี้นะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีร่ำรวยไปเลยนะคะ หรือ ตกอับอยู่ในเรือที่กำลังอับปางนะคะ หรือว่าออกจากการเมืองไปเลยวางมือนะคะ เช่นคุณประยุทธ์เป็นต้นนะคะ หรือว่าลุงป้อม หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่กำลังเดิมพันชีวิตต่อการเมืองน้องก็จะมาบอกว่าต้องมีสติคิดให้ดี แล้วก็คิดยาวๆ ชีวิตคุณถ้าเลือกว่าจะมีความสุข เพราะฉะนั้นต้องเลือกเส้นทางที่ทำให้คุณมีความสุขระยะยาว เพราะว่าชีวิตคือการเดินทางนะคะ คือการเดินทางแบบมาราธอนนะคะ ไม่ใช่ระยะสั้นแค่4ปีเป็นระยะยาว เพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้จะเดิมพันด้วยชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่ามีได้มีเสีย ถ้ามีสติมีเวลาก็คิดฉุกคิดให้นิดสักนิดหนึ่ง แล้วก็จะทำสิ่งนั้นมันก็จะบรรลุผล เพราะว่าทุกคนต้องรับผลลัพธ์จากสิ่งที่เราทำวันนี้นะคะ เราลงมือทำเราตัดสินใจ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีความสุขมีสติในการตัดสินใจกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าใครจะไปทางไหนอะไรยังไง ก็เป็นมิตรภาพเป็นพี่น้องกันทุกอย่างนะคะสำหรับน้องก็ยังขอทำงานในจุดของตรงนี้ก็ทำการเมืองไปในฐานะตัวแทนเขต แล้วก็ทำธุรกิจของตัวเองไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีส่วนในการที่จะไปร่วม อะไรกับใครทั้งนั้นนะคะ ก็คืออยู่นิ่งๆอยู่ด้วยความมีสติคือน้องจุดมุ่งหมายของน้องเนี่ยน้องชอบความมั่นคงนะคะความมีความสุขแล้วก็ไม่ผาดโผนมากเพราะว่าน้องอายุเยอะแล้ว ไม่ใช่เด็กใหม่ๆที่ต้องการที่จะโลดโผนไปนะคะ ต้องเดิมพันชีวิตเสี่ยง เพราะฉะนั้นน้องเลือกความมั่นคง เลือกความสุขความสงบ ถึงได้มาอยู่พรรคอนุรักษ์นิยมพรรคประชาธิปัตย์นะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่ตัดสินใจอยู่ใครที่ตัดสินใจไป ใครที่จะเลือกไปทางไหนก็แล้วแต่ขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้โชคดี มีสุขภาพแข็งแรงมีสติกับการตัดสินใจเสร็จสิ่งที่ทำได้ก็คือ อย่าไปทำร้ายอย่าไปกล่าวหา อย่าไปมีวาทกรรมที่ว่าคนอื่นเขานะคะ เพราะว่าทุกคนน่ะก็มีความรู้สึกมีชีวิตจิตใจ ไม่อยากให้ใครมาทำลายความรู้สึกของเราแล้วก็ของทุกคนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนคุยให้คิดกับณิชากรเล่าข่าวการเมืองนะคะ เมื่อวานก็เรื่องราวของประชาธิปัตย์และการที่มาพูดแล้วก็เราจะทำอย่างไรกับการเมืองสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปแบบนี้วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวยสาวกันนิชากรนะคะขายของนิดนึงนะคะ ได้รับการอุปถัมภ์นะคะ หรือว่า support จากแบรนด์ณิชานะคะ เครื่องประดับก็จะทำให้คุณรู้สึกสวยเซ็กซี่แบบนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย